สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองปายสำบายดีกันสุขสุขคนพี่น้อง ทักทายพี่น้อง เอฟ ซี ของยายบลสุขสุขคนนะคะทักทายทักทายไปยังสปปลาวน้ำเด้อพี่น้องเด้อสบายดีนะคะทางสปปลาวเนาะ <coughs> ขออภัยพี่น้องขออนุญาตอันเฮ็ดหยังมื้อนี้ พี่น้องก็ยัง สลืมสลือมึนงงอยู่ ตื่นขึ้นมาแบบมันเป็นตัวเบาหวิวเป็นแบบ คือยังเฮาแบบเบอเบอเป็นตัวเบาๆเป็นลอยๆนะพี่น้อง ตื่นขึ้นมาแล้วก็ กินกาแฟไปแล้วได้นี่กินกาแฟไปแก้วนึงแล้วมันได้ไปอาบน้ำ กินกาแฟแล้วไปอาบน้ำแล้ว ทาแป้งทาหยังแล้ว มันเป็นมงเมงมงเมงจังไหนบุมันเป็นแบบ เป็น ซ่าน้ำซ่าน้ำหนาน้ำตา หูเป็นอื้ออื้อแล้วก็เป็น จังไหนบ่หุ่มอืมนี่ยายบนก็เลยมาส่งยาหอมพี่น้อง ส่งยาหอมกินก่อน แล้วก็สิหากินข้าว สิกินข้าวแล้วก็สิจังสิกินยาอีก แต่ว่าไอเนี่ย <coughs> ไอรู้สึกว่าลดลงหลายแล้วนะคะไอ ไอลดลงหลายแล้วบ่บ่ใครไอปานใดแต่ว่าสิมีไอเป็นบางช่วง มีไอเป็นบางช่วงขึ้นมา <coughs> แต่ว่าข้อนี่เป็นเหมือนเสลดเสลดเป็นเหมือนเสลดติดคอน่ะพี่น้อง เขาก็เลยพยายามกินกินแบบน้ำอุ่นน้ำหยังตลอดสินะ อย่าหอมมันห้อนพี่น้องอาบน้ำไหมไม่กินยาแล้วกินอันนี้แล้วเหือแตก เป็นเหือแตกออกเลย หน้าบ่ได้ไปสามมือแล้วพี่น้อง บ่ได้ไปหน้าสามมือ แล้วนี่พอยายบนเราเลยออกไปซองไปซองหน้าฝนตกมีน้ำแล้วว่าสั่นทางสิบ่ทันหลายปานใดน้ำเนาะ วันนี้เราเก็บบักทั่วมา บักทั่วภูมิที่ยายบนปลูกไว้ บ่ได้ไปแต่ละมือมันก็แก่ข้าวเดียวพี่น้องมันก็แก่เกิดหอดหน้าอยู่ไหลกับม้วนไว้กวางไว้จังซั่นแหละพี่น้องเอาสาดพันไว้ <coughs> ก็อยากไปอยู่แต่มันหังแบบว่าขั้นไปเดี๋ยวก็จะไปโดนฝนโดนอันนั้นอันนี้ก็สิบ่เศร้าเป็นจังซี่นะ ก็อีบ่กี่มื้อนะยายบนจะต้องพยายาม อันวอร์มร่างกายให้มันกลับมาปกติเฮาสิได้ไปฉีดยาอีกเข็มสองพี่น้อง มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดล่ะยี่สิบ ยี่สิบเก้าบ่ ยี่สิบเก้าเนาะสามสิบ เอ่อเดือนนี้มันก็มีสิงหาคมสามสิบเอ็ดเนาะพี่น้องวันที่สิบยายบนก็ต้องไปฉีดอีกเข็มสอง แล้วเราก็จะได้เบิ่งอาการนะคะแล้วก็ไปตรวจโรค แล้วถ้าอาการมันดีขึ้นจังไดเราก็เดี๋ยวก็จะได้เดินทางลงไปทางพุ่นพี่น้อง ปุ๋ยก็ไปว่านแล้ว จ้างเพิ่นไปว่านแล้วพี่น้องบัดนี้เฮาก็ถ้าซ่อมเบิ่งจะไปตัดหญ้าโน่แต่ว่าหั่นบ่ทันนี่ร่างกายบ่ดีก็อยากพักผ่อนนี่ล่ะสักก่อนพี่น้อง กินยาหอม ยากที่เพิ่นติดเนาะก็บอกยายบนไปอัน ไปตรวจเพราะว่าคนตำบลของยายบนนี่ ติดหลายค่ะพี่น้อง ติดหลายก็บ่รู้คือกันว่า อ่าที่เลขเนาะ ที่เขาบอกมานะ อ่ามีคนติดมาแม่ครัวติดมาแล้วมามามาเฮ็ดกับเขางานงานอ่าเปิด เปิดอ่าศูนย์กักตัวนี่ล่ะ บัดนี้แม่ครัวเป็นเป็นผัดไปติดมาแล้วก็เลยเป็นผู้มาเฮ็ดกับเขาแล้วก็เลยเป็นผู้แพร่เชื้อพี่น้อง ก็เลยติดกันเบิดบ้านเลยสั่นเสียงว่าตำบลตำบลยายบนอยู่ <coughs> ก็พยายาม save นะคะพยายาม save พยายามบ่ไปมั่วสุมกับไผก็อยู่แต่บ้านเจ้าของ อยู่แต่บ้านตื่นขึ้นมากะ ออกกำลังกายก็กอกแกะๆอยู่เฮือนเจ้าของพี่น้อง เดี๋ยวสิกินข้าว สิได้หยังกินก็บ่รู้ บ่ทันได้หาเบิ่งอยู่พี่น้อง คิดอยาก คิดอยากส้มตำอยู่แต่ว่าหั่น มันบ่มีเครื่องเนาะมื้อนั้นเอาไปถิ่มไปหน้าเบิดเลย ถ้าตำก็ต้องไปซื้อใหม่เบิด เทิงมะกอเทิงบักพริกเทิง มะเขือเทศ แต่ว่าอยู่หน้ายายบนน่ะมีเด้บ่มีแต่บักกออย่างเดียว คืออยู่หน้าเนี่ยบ่ขาดจักเทื่อเพราะว่า ของเจ้าของมักจะเอาไปทิ้งไว้พุ่น ว่าทิ้งไว้หลายมื้อก็สิเน่าเด้บาดนี้ หมู่บ้านอีกอะแต่ว่าลุกขึ้นมา อาบน้ำอาบท่ากินยา มาว่อมร่างกายเจ้าของเนาะ อ่าพาหลานๆ เปิดเพลงร้องคาราโอเกะกัน แต่ว่าไลฟ์สดมันก็ไลฟ์บ่ได้พี่น้องเพราะว่าเน็ตมันบ่แห้ง เน็ตบ่ให้ ยายบนก็เลยแบบอืมก็เฮ็ดแหน่บ่แหน่หยังก็เลยเล่นกันไปซื่อๆพอได้ออกกำลังกายทั้งปอดทั้งกล่องเสียงเนาะ ขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี เนาะที่ถามข่าวมา ส่งข้อความมาถามข่าวยายเป็นจั่งใด เออรักษาตัวหายไวๆเด้ออิหยังสิเนาะ ใกล้สิได้ไปหาพ่อใหญ่ทางนั้นแล้วรักษาสุขภาพเด้อยาย หายไวๆ ส่งข้อความมาหาส่ง โทรมาจังซี่เนาะ กินฮ้อนๆเหือแตกที่เหรอพี่น้อง บางคนก็ว่าบ่มันเป็นโควิดแล้วบ่ ว่ายายบนมันเป็นโควิดแล้วบ่ บ่แม่นดอกพี่น้องคิดว่านะ เพราะว่า ช่วงที่ยายบนอยู่ภูเก็ตตอนนั้นเนาะ อาการเป็นแบบนี้แหละแบบเดียวกันเลยอันนั้นแห้งหนักกว่านี้อีกไอแบบชนิดว่า บ่อยากเข้าใกล้คนน่ะพี่น้อง คือคือช่วงที่พญบิวตายใหม่ๆเนาะโควิดมันระบาดมาละละลอกแรกรอบแรก ยายบนก็อยู่แต่โรงพยาบาลเด้ไปเฝ้าพญบิวอยู่โรงพยาบาลเนาะพอออกจากโรงพยาบาลมาเจ้าของก็ป่วยบาดนี่ เออพอพญบิวเสียกลับมาอยู่บ้านเจ้าของก็ป่วยไอแบบบ่บ่หยุดบ่หย่อนน่ะพี่น้องไปฉีดยาไปฉีดยากับกับบ่ดีขึ้นแต่ว่าตอนนั้นยายบนเป็นไข้แบบไข้ทับเส้นน้ำเนาะปวดปวดหลังปวดหลังปวดเอวเพราะว่าไปไปจมไปสู้พญบิวลุกนะ บาดนี้ก็เลยไปฉีดยา อ่าเข็มละพันกว่าบาท ก็เศร้านะแต่ว่าไอบ่เศร้าเด้พี่น้องก็ไอมาเรื่อยๆ จน ยายบนมาเฮ็ดของขายเนาะวันนี้ก็เจ้าของกับแบบพักผ่อนบ่เพียงพอพี่น้อง อันเป็นวินบ้านหมุน เออโรคประจำตัวเจ้าของเป็นก็คือระดับน้ำในหูบ่เท่ากันเป็นอยู่แล้วนะ บ้านหมุนมาดิโทรหาหาเพื่อนข้างห้องเขากล้ามาไกลพี่น้องเขาบ่กล้ามาไกลยายบนก็เลย เออโทรไปหนึ่งหนึ่งหกหกเก้าเนาะตรวจโรงพยาบาลป่าตองมาเอา เอาไปก็เจ้าก็ไปตรวจนู่นนี่นั่นก็ว่าบ่เป็นเนาะก็ว่าบ่มีเชื้อโควิดเขาก็ให้พัก ให้ยาให้หยังแล้วก็พักนอน นอนพักอยู่สองสามชั่วโมงละ ตีสี่ก็เจ้าก็รถโรงพยาบาลก็มาส่งไว้ห้อง หนักก็นี่อีกนะคะอาการ เหมือนกับว่าปีหนึ่งนี่สิมีแต่แต่ละ ปีละครั้งประมาณนั้นช่วงนี้ล่ะประมาณช่วงนี้ล่ะทุกปีเลยให้บ่น บ่บ่มิถุนาก็กรกฎาสิงหาเนี่ยสิอยู่ระยะนี้ล่ะที่เป็นเป็นไข้ทุกปี บางคนก็ว่ายาย ยายบ่เป็นหยังดอกยาย หญิงแกร่งพุ่นน่ะโอ้ยแกร่งส่ำใดมันก็ มันก็สู้บ่ไหวพี่น้องร่างกายของเฮามันโหมงานหนัก โหมงานหนักแล้วพอเฮามาพักหรือว่าโอกาสที่มันจะโรคภัยมันสิแทรกซ้อนเข้ามาได้มันก็เข้ามาจังซี่พี่น้อง แต่ยายบุญก็ฝืนล่ะสู้คือกันอืม สู้กับโรคกับภัยคือกัน คือเฮาก็พยายามแบบว่า ทำตัวให้ มันโอเคกับทุกอย่าง ช่วงปีที่แล้วนั่นบ่ได้ป่วยอันนั้นเด้ อ่าช่วงใดล่ะหลังสงกรานต์บ่ฮะที่ยายบนไปรักษาแขนเป็นพังผืด นั่นก็เที่ยวไปโรงพยาบาลตลอดเที่ยวไปโรงพยาบาลเฮ็ดกายภาพเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ผลสุดท้ายก็ อ่าเซาย้อนฉีดฉีดละลายพังผืดฉีดยาละลายพังผืดพี่น้องก็เซามากก็ได้มาเฮ็ดของขายก็ได้มาลงหน้าเนาะ ถ้าบ่รักษาก็เฮ็ดบ่ได้มันปวดพี่น้องปวดแห้งนอนก็บ่ได้ยามคืนจับหยังก็บ่ได้ แม้แต่สิปลดคอเสื้อในสิเกาเจ้าของก็บ่ได้ อันนี้ล่ะเพิ่นว่าปรมาลาภา อายุอันหยังกว่าอายุโยคยา ปรมาลาภาคมไม่โลกเป็นลาภอันประเสริฐ บ่ได้บ่มีโรคก็เป็นลาภอันประเสริฐล่ะพี่น้องมีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรง อโยคยาปนมาลาภาความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ อีหยังก็บ่ดีทอ ร่างกายแข็งแรงพี่น้อง มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายดอกเอามารักษาเจ้าของเบิด หรือบ่มารักษากับป่วยกับทรมานกับคือเก่าหั่นล่ะ เพิ่นถึงว่าเนาะผู้เฒ่าผู้โบราณเพิ่นว่า โรคภัยไข้เจ็บ มันก็เกิดขึ้นได้กับทุกคน เป็นไปตาม กงกรรมกงเกวียนอายุไขวัฏจักรของ มนุษย์โลกพี่น้อง อืม เพื่อนๆก็ถามมา ถามมาเนาะว่าอันยาย อันมีน้องเขาโทรมาถามเด้ ว่าอันยายอันเฮาสิไปหาอันแฟนนี่ที่สิเขามาภูเก็ตนี่ เฮาบ่ได้จดทะเบียนกันเฮาสิเข้าได้ติยายคือได้ยินเพิ่นว่าอัน คนใดที่สิไปหาฝรั่งที่เข้ามาในภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์นี่ ต้องจดทะเบียนกันเด้จังสิเข้าได้ว่าซั่น บัดนี้ยายบนยายบนโทรไปถามน้องที่อยู่ภูเก็ตเนาะ เขาเลยว่าบ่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 แม่นแบบนั้นนะบ่แม่นแบบนั้นดอกว่าซั่นอ่าสมมติว่า เขาเขาบุกมาแต่ว่าเขาเขาบุกห้องโรงแรมมา แต่ว่าเขาบ่ได้บุกซื้อเฮานำบ่ได้บุกว่ามีมีอ่าเมียมี มีหยังอยู่ทางนี้ เออแต่ว่าเขาต้องการเอาผู้หญิงมามาอยู่นำหรือมาเขามาหาจังซี่ บัดนี้อ่ากฎของของการที่จะเข้าไปหานี่ก็คือ ผู้หญิงก็ต้อง มีการได้รับวัคซีนวัคซีนแล้วอ่ามีการตรวจโรคก่อนเข้าไปหาเขาภายในอ่าสามวันนะไม่เกินสามวันจังซี่นะบ่มีว่าบ่มีเชื้อไวรัสบ่มีหยังจังซี่ก็สิเข้าไปได้เพิ่นว่าก็สิเข้าไปได้แล้วอ่า การที่ทางโรงแรมเขาก็ take care ดีนะคะดีต้อนรับดีก็ก็แต่ก่อนอีกว่าซั่นอันนี้คือเป็นเป็นความรู้เนาะจากน้องๆที่อยู่ภูเก็ตนั่นเนาะเพิ่นเพิ่นให้คำแนะนำมาแล้วก็มี เอฟ ซี โทรมาถามยายบลนะ อ่าคือเฮาบ่รู้เนาะเฮาก็แชร์เฮาก็แชร์กันไปเฮาก็บอกบอกกันไปว่ามันเป็นจังซี่จังซี่นะ คนเฮาก็แบบว่า แต่ก่อนอาจจะใช่เนาะว่า ถ้าบ่แม่นสามีภรรยาที่จดทะเบียนกันน่ะอ่าบ่สามารถจะพักโรงแรมเดียวกันได้ แต่แต่อันนี้บ่แม่นนะคะบ่แม่นแล้วเพราะว่าเขาว่าอ่าเอาไผเข้าไปก็ได้ขอให้ ขอให้ผู้หญิงผู้นั้นนะคะได้รับการฉีดวัคซีนครบแล้วก็มีใบตรวจโรคนะคะผ่านการตรวจมาแล้วว่าบ่มีไวรัสบ่มีโควิดก็สามารถเข้าไปหากันได้นะคะพี่น้อง อันนี้คือมาบอกสู่ฟังเนาะเพราะว่าถามกันมาหลาย คนที่บ่รู้ก็หลายคนที่รู้ก็มีนะคะพี่น้องแต่คนที่รู้เพิ่นอาจจะบ่มีโซเชียลนะคะบ่มีโซเชียลจะมาจะมาแชร์ประสบการณ์จะมาแชร์ความรู้อันนี้ให้กับเพื่อนๆได้ได้รู้นะคะ อ่าพอดีบนมีน้องเขาโทรมาถามก็เลยมาบอกสู่ฟังพี่น้องประมาณนั้นเนาะอ่ะเดี๋ยวจังได ถ้ามันมีอุปสรรคจังไดเดี๋ยวถ่ายยายบลไปได้ละเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่องราวทั้งเบิดให้ให้กับ เอฟ ซี ได้ได้ได้ฮู้ได้ได้เห็นกันเนาะค่ะเนาะแต่ว่า อ่า บอกเรื่องมาพ่อใหญ่นี่เพิ่นก็ ยายบลจะบ่เอาออกสื่อนะคะพี่น้องเพราะว่าเฮาก็ยังมี อีกหลายๆคนที่ที่คุยอยู่เฮาก็บ่อยากให้ให้เขารู้เรื่องส่วนตัวกัน ก็ ในการที่เฮาจะไปครั้งนี้นำนะคะพี่น้อง อืม เอาเลยเดี๋ยวเยอะมันไปหากินข้าวกินกินยาก่อนพี่น้องเนาะอาจังใดก็มีแนวใดก็แนะนำกันเข้ามาแล้วก็ถามเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ยายบลมาทักทายกับพี่กับน้องช่วง อ่ามื้อนี้ก็บ่เช้าแล้วล่ะนะเป็นวันอาทิตย์ อาทิตย์ที่ยี่สิบเก้าเนาะพี่น้องเดี๋ยวมีหยังยอมมาคุยกันอีกทีเทื่อนึงนะคะเนาะดีค่ะ